ไข่ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ
ใส่เข้าไปเลยเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ใน Two Sis Kitchen
Kitchen ค่ะ
นะคะ ก็มาเจอกันเป็นประจำ
แพ้เสียงน้องอะไม่ไหว อ่ะปล่อยพลังต่อ
ปล่อยพลังต่อค่ะ แล้ววันนี้เรามาปล่อยเมนูใหม่ที่
ค่ะ อืม
เอาใจคนที่ชอบทานข้าวไหม
ใช่
แบบสายข้าวอ่ะ
แล้วก็เป็นแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยนะแล้วก็เข้มข้นเข้มข้นสำหรับเนื้อสัตว์
ใช่ บิวเยอะนะ บอกเลยไหม
<laughs> บอกเลยก็ได้
วันนี้เมนูที่เราสองคนจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เผื่อว่าอยากจะมาทานกับพวกเราก็ไปทำกันง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือข้าวหน้าหมูผัดซอสไข่ดองซีอิ๊ว
ยาวไปถึงปากซอย
ถ้าพูดสองครั้งก็จะยาวขึ้นไง
เออใช่
เอาอีกไหม
แล้วเครื่องปรุงอ่ะมันต้องเยอะขนาดไหนอ่ะ
โอ๊ยไม่ มันไม่ยากเลยพี่อีฟ
มันไม่ยาวเท่าชื่อเหรอ
เซนชอบตรงที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่อีฟจะเป็นคนทำเมนูนี้เป็นหลัก แต่ว่าพี่อีฟก็คือแบบเฮ้ยเครื่องปรุงมันจะเยอะขนาดไหนหรอ
อ่ะ การแสดง
อ๋อโอเค
เออ
รับงานละครนะคะ <laughs> อ่ะแต่วันนี้เรามาเข้าครัวแล้วก็เดี๋ยวจะมาเป็นแม่ครัวกันสองคน
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยกันอย่างที่พี่อีฟบอก
ถูกต้อง
คือเครื่องปรุงเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ อืม
นะคะ วัตถุดิบเนี่ยหาง่ายเผลอๆคือมีในบ้านอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ อ่ะ ที่สำคัญก็คือนี่ค่ะ
นี่เลยถูกต้องค่ะ
ใช้ดองด้วย
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองนะคะ
ถูกต้องค่ะหอมอร่อยจริงๆใช่ค่ะเริ่มเลยไหมคะ
หอมมากหอมมากเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะเอามาดองไข่ ค่ะ เริ่มเลยกันดีกว่าค่ะมา
เริ่มต้นดองไข่ก่อน
หิวแล้วค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องดองทิ้งเอาไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ
นะคะ
เราจะใช้อัตราส่วนง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องคิดมากก็คือ1ต่อ1
ค่ะ อ๋อเท่ากันเลย
แล้วก็ 1
เท่ากันทั้ง3 อย่าง
เท่าๆกันค่ะ
ค่ะ ในการดองไข่
ถูกต้องโอเคเลย
โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ
น้ำซุปปลาโอเข้มข้นนะคะถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้เป็นตัวของซีอิ๊วแทนได้เลยในอัตราส่วนที่ทดแทนกันนะคะ
ค่ะ ได้เลยอ่ะมิรินเรียบร้อย แล้วก็นี้
จากนั้นก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เท่าๆกัน
เท่าๆกันกะกะไว้ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใช้เฉพาะไข่แดง
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะตัวของซอสพอเราผสมเรียบร้อย คนให้เข้ากันเราเอาไปเข้าไมโครเวฟ นะคะคือจริงๆแล้วเวลาที่เห็นเขาดองพวกแซลมอนดองกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาไปต้ม
อ๋อ
แต่ว่าเราใช้ทางลัดค่ะเราเอาเข้าไมโครเวฟให้มันเดือดหน่อยแล้วก็ออกมาพักให้เย็นนะคะพอพักให้เย็นแล้วค่อยเอาไข่แดงใส่เข้าไปอ่ะฝากน้องเซน
โอเคมาได้ค่ะ โอเค ชุบ
พักไว้ก่อน ไข่ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วแล้วแต่ความถนัดเลยบางคนก็จะตอกแล้วก็แบบเอาไปใส่เปลือกแบบกลิ้งไปกลิ้งมาให้เหลือแต่ไข่แดง
ให้เหลือไข่แดง
พี่ไม่ค่อยถนัด
<laughs> ตามถนัดเลยค่ะ
นี่เราก็ตักมาเฉพาะไข่แดง
อุ้ยแบบนี้เลย ใส่เข้าไปเลยเหรอคะ
แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ
เขาดองกันแบบนี้นี่เอง
ไข่ที่เรา ใช่ไข่ที่เรากินดิบได้แบบนี้มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัวผิวของไข่แดงมันจะค่อนข้างเหนียวไข่ดองซีอิ๊วเราก็แรปแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ
ไข่แดง อ๋อ โอเค โอเคมาค่ะเข้าตู้เย็นนะคะ
ไป
ใส่น้ำมันลงไป
บางคนจะใช้น้ำมันน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะหรือถ้าเพื่อสุขภาพจริงๆบางคนเขาก็ไม่ใส่เลย
เพราะว่าแบบที่หมูก็จะมีมัน
ใช่ค่ะ
หน่อยๆอยู่แล้วเนาะ
บางคนก็จะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบไปตอนที่มันยังไม่ร้อนมาก
ใส่หอมไปก่อนเลยเอาไปผัดให้มันแบบหอมๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครแบบชอบกินอาหารญี่ปุ่นก็จะคุ้นดีว่าเราจะต้องผัดหอมลงไปก่อน
พอใส ง่ายมากนะคะเมนูนี้แป๊บเดียวก็เสร็จ
หุยหอมแล้ว
เริ่มใสแล้วค่ะและหอมใช่ไหม
หอมด้วย ใส่หมูเลยค่ะ
ค่ะ เวลาผัดหรือว่าทำอะไรเนื้อสัตว์พวกนี้นะคะ พอเราเอาลงกระทะเรียบร้อยผัดไปแล้วดูความสุกว่ามันใกล้จะสุกแล้วมันได้สักประมาณ 70-80% เนี้ยเราก็เริ่มปรุงรสได้เลย อันนี้ประมาณ 60%
มา ส่วนของการปรุงรสเนี่ยก็จะมีนี่เลยนะคะเวลาที่เราจะปรุงรสเนี่ยก็ต้องมีตัวนี้ช่วยเลยค่ะซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองค่ะ
เริ่มต้นด้วย ค่ะ ค่ะ
นี่ตัวนี้เราใส่ลงไปเลยนะคะ
น้องหมูพร้อมแล้วค่ะใส่ลงมาค่ะ
ค่ะ ปึ๊บ
หอม
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้ค่ะโอเค อีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้อาหารของเรา
หอม
หอมกว่านี้อีก
หอมได้อีกเหรอคะ
ใช่ค่ะก็ต้องมีตัวนี้เลยนะคะซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ค่ะ โอเคค่ะ และเพื่อความกลมกล่อมนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง
หน่อยนึงนะคะ
พริกไทยอีกหน่อยนึง โอเคค่ะเพิ่มความหวานนอกจากหวานของหอมใหญ่แล้ว
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เยี่ยม
โอเค
การใส่น้ำมันหอยมันจะทำให้มีความหนืดนะคะเพราะว่าจะมีแป้งอยู่นิดๆ
โอเคมา ทีนี้ ถึงเวลาที่เซนจะได้ทำอะไรบ้างนะคะ
ตกแต่ง อย่าลืมตรงกลางเอาไว้ให้ไข่ด้วยนะคะ
เอ้ยจริงด้วยเวทีของไข่
เหลือๆจริงๆทำได้2จานเลยค่ะกลับมาแล้วตั้งโต๊ะพร้อมที่สำคัญคือไข่ก็ได้แล้วนะคะได้ที่แล้ว
ใช่แล้ว ใช่ค่ะนี่อ่ะเดี๋ยวเอาแรปออกเลยนะคะ
เอาออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยเลยมันจะเริ่มเซ็ตตัวมากขึ้นมันจะแข็งมากขึ้นนะคะ
เออจริงด้วย นี่
ถ้าใครไม่กินไข่ดิบคือแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช้เป็นไข่ลวกก็ได้หรือว่าไข่ต้ม ยางมะตูมก็ได้นะคะหั่นครึ่งอย่างนี้แหละสีสวยดี
จริงนะ
อ่ะยังไม่เสร็จค่ะตกแต่งไหมคะ
ตกแต่งนิดนึงแล้วกันนะคะขออนุญาตนะคะ
ต้นหอมค่ะตกแต่ง กระเทียมเจียวหน่อยก็ได้
นิดนึงนิดนึง
บางคนก็จะมีขิงดองก็ได้
ค่ะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะนะคะ
ทาดา วางได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่เลยแล้วเราก็จะมีเป็นเครื่องเคียงนิดหน่อย
ใช่แล้วแต่ชอบเครื่องเคียงนะคะ
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
โอ้โหแป๊บเดียวจริงๆค่ะพูดชื่อยังยาวกว่าเลยนะคะชื่ออะไรนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ถูกค่ะข้าวหน้าหมูผัดซอสไข่ดองซีอิ๊ว นี่เลยค่ะให้เยอะพิเศษด้วยนะ
ค่ะ ง่ายดายจริงๆเลยอ่ะน้องเซนง่ายทุกอย่างเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะ คือเพิ่งรู้เลยเนาะว่าพอเราได้ทำเองแล้วมันก็ ง่ายเหมือนกันนะ
จริง
แป๊บๆนะคะก็หิวพอดีเลยค่ะงั้นเราชิมกันเลยดีไหมคะโอเค
ค่ะโอเคไปชิม
มาชิม อร่อยมากอันนี้คือแบบ แนะนำเซนว่าทานง่ายด้วย
อืม
ทานได้หมด ทุกเพศทุกวัย คิดว่าแบบผู้หญิงที่อาจจะรู้สึกว่ากลัวอ้วนหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันไม่อ้วนเลยนะ เราก็อาจจะทำให้ portion มันเล็กลงกว่านี้ก็ได้นะคะเพราะวันนี้เราแบ่งกันทานนะคะก็จะใหญ่นิดนึงใช่แล้วก็เนี่ยแหละมีผักด้วยมีหมูด้วย
อือหือ ถ้วยเท่านี้ก็ได้ อืม
มีข้าวด้วยคนไทยชอบอยู่แล้ว
อืม
นะคะแล้วก็วัตถุดิบเครื่องปรุงง่ายมากคือเนี่ยแหละที่เราบอกไปอ่ะคือมีติดบ้านไว้ได้เลยอ่ะเอาไว้ใช้ได้หลากหลายเมนูนะคะอย่างเช่นข้าวหน้าหมูผัดซอสไข่ดองซีอิ๊วแบบนี้
ที่พยักหน้านี่คือกลืนอยู่
เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละค่ะแต่ว่านี่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ติดตาม EP ต่อไปของเราใน Two Sis Kitchen นะคะว่าเราจะประยุกต์เอาเครื่องปรุงที่มีอยู่บนโต๊ะเนี้ยมาใช้ทำเมนูอะไรได้อีกนะคะซึ่งย้ำเลยว่าไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ ง่ายมากสามารถทำตามได้ง่ายๆแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยไม่เยอะด้วยนะคะ
ใช่แล้วถ้าเซนทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ อร่อยอร่อยมากๆไปทำกันที่บ้านได้เลยนะคะและติดตาม
ค่ะ
EP ต่อไปใน Two Sis Kitchen กันด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ